วันนี้หนูมาไลฟ์เองเนาะ เพราะวันนี้ แอบไลฟ์ค่ะ ก็ใครอยากได้นะคะก็นี่ค่ะ Facebook JJ นะคะ เนาะถ้าใครอยากได้ก็มาเลยค่ะ สบู่ค่ะกับเซรั่มเนาะเซรั่มไรเบอรี่นะคะ นี่ก็คือสบู่ไรเบอรี่เนาะก็จะเป็นแบบ ก็มันก็ใช้ดีอะค่ะทุกคนใช้ดีมากแล้วคนสั่งทุกวันค่ะวันละ100กล่องก็มีค่ะบางคนก็สั่งตัวนี้เนาะเป็นตัวนี้ ก็ใช้ดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ อันนี้แหละถูกแหละ อันนี้ก็เป็นตัวนี้ค่ะ เห็นไหมว่าจะเป็นตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันใช้ล้างหน้าค่ะทุกคนงั้นใครถ้าดูอยู่อย่างนี้ ใครอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงก็ไปดูได้ที่ Facebook เอ้ย YouTube ลุงเจเจกับน้องพลอยใสค่ะ นี่ค่ะ หนูขอแนะนำตัวก่อนเนาะหนูชื่อพลอยใสนะคะ หนูมาแอบไอ้นี่เองนะ แล้วแต่เขาก็ไม่อยู่นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้ ก็คือมันเป็นที่ใช้ดีนะคะ ทุกคนใช้ดีมาก คือ เราเคยไลฟ์สดกันไปแล้วใช่ไหม ว่าตัวนี้ใช้ดีหรือเปล่าคะ ตัวนี้นะคะคือใช้ดีจริงๆ เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ หลายอย่างมากก็ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่เนาะเป็นเซรั่มไรเบอรี่นะคะ และนี้ตัวนี้เป็นสบู่ไรเบอรี่ snail เนาะอันนี้เซรั่มไรเบอรี่ snail ลืมพูดจบไอ้นี่นะคะทุกคนนี่ใครอยากซื้อคู่กันก็แป๊บหนึ่ง เจอแล้วค่ะไม่เป็นไรเนาะใครอยากซื้อคู่กันนะคะทุกคนก็3ก้อน ก้อนละ35 บาทเนาะ3ก้อน100นะคะ ต่อไปก็เป็นขวดนะ3ขวด100 250จ้า ทุกคน ไม่แพงแต่ว่าถ้าซื้อ1ขวดนะอยู่ได้1เดือน อันนี้ก็อยู่ได้1เดือนนะคะทุกคนก็เป็นแบบ ก็แหละเนาะทุกคนสองอันนี้ก็ ทุกคนฟังไม่ผิดแล้วว่า3ขวด250จ้า3ขวด250นะ อันนี้3ก้อน100นะอันนี้ ก้อนละ35อันนี้ถ้าใครซื้อเป็นขวดเดียวนะคะก็จะเป็นแค่100นะคะก็อย่าลืมซื้อ3ขวด250จ้า ทุกคน วันนี้พี่มีมาการแบบ คือเยอะดีนะคะเพราะตอนนี้เรามีสินค้าเยอะเนาะอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะ วันนี้เนาะ ขอบคุณคนที่เข้ามาใหม่แค่หนึ่งคนเอง นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะรีวิวต่อนะคะนี่ ทุกคนตัวนี้จาก เมือกนะคะ หอยเมือกนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตัวนี้ก็เป็นเซรั่มนะคะหัวกดก็จะเป็นตัวนี้เนาะแต่ว่าถ้าพี่ไม่ส่งไปแบบฝาเปิดเนาะพี่ส่งไปอีกแบบหนึ่งที่มันมิดล็อกแล้วเนาะทุกคนแป๊บหนึ่งนะพี่หิวน้ำอ่ะ แป๊บเดี๋ยวออกทางนี้ ยังหยิบต้องลงหยิบเปิดเซรั่ม ใช่ไหม
คนเข้ามาดูด้วย
ค่ะทุกคนขอบคุณทั้ง3คนด้วยนะคะ มารีวิวกันต่อพี่หิวน้ำหนูหิวน้ำพูดผิดอุ้ย แป๊บ
กดแชร์กดไลค์ด้วย
กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใน Facebook จักรพงศ์ประธานเจริญสุขด้วยนะคะ ใครอยากได้ก็ทักแชทมานะ ขวดถ้าเป็น ตัวนี้ก็จะแบบทวนราคาอีกรอบนะคะก้อนละ35 3ก้อน100อันนี้ขวดละ100 3ขวด250จ้า คนอย่าลืมทักแชทแล้วซื้อด้วยนะอย่าลืมแชร์แล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ นี่ใช้ดีมากเลยนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสแบบนี้ที่รีวิวไปเนาะ นะคะทุกคน ชวนกล้องหน่อยเข้า กล้องหน่อย กำลังชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้ง5คนที่ดูหนูอยู่ด้วยนะคะ อันนี้คือ ขอบคุณนะคะทุกคนทวนราคาอีกรอบนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ค่ะ ขวดละ100จ้าเซรั่มไลเบอรี่ชาแนล อันนี้ก็3ขวด250ถ้ารับเป็นตัวนี้ก็ อนละ35 บาทก็ถ้ารับ3ก้อนก็3ก้อน100จ้า ทุกคน ใครอยากได้ก็ทักแชทมาน่ะ นะเดี๋ยวเฉย
ไปใส่จะได้มีเงินไปโรงเรียน
พลอยใสจะได้มีเงินไปโรงเรียนนะคะ
ช่วยกันอุดหนุน
2 คนขอบคุณนะคะ นี่เดี๋ยวหนูรีวิวเดี๋ยวบอกราคานะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะขวดละ100นะคะขวดละ100 3 ขวด250นะ อย่าลืมขอบคุณ1คน2คนนะคะอันนี้ก็ก้อนละ35 บาทนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะหิวน้ำค่ะ
แล้ว เอากินน้ำสิ
นะคะพี่กินน้ำแล้วเนาะ
กดแชร์กดไลค์
กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนอุ๊ย ติด นะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ คะโอเคค่ะขอบคุณทั้ง4คนด้วยนะคะเดี๋ยวแนะนำราคาเนาะก็ ขวด หนึ่งเป็นเซรั่มไลบรารีนะคะสเนลเนาะก็เป็นตัวนี้ ขวดละ100 3 ขวด250นะคะอันนี้ก็เป็น สบู่ไลบรารีสเนลนะคะทุกคนอันนี้ก็ ตัวนี้ ก้อนละ35 บาท 3 ก้อน100ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ นะคะทุกคน ใช้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนคือแบบ ใช้ดีจน มีคนเคยซื้อ100 ก้อนแล้วอะค่ะบางทีก็300นะคะทุกคนเคยชื่อมีคนเคยซื้อตั้งหลายขวดนะคะทุกคนเป็น มีคนเคยซื้อไปเยอะที่สุดก็คือ300 ขวดค่ะอันนี้ก็500นะคะเคยซื้อนะ ใช้ดีจนหยุดไม่อยู่เลยจ้า ขอบคุณคนหนึ่งที่กดไลค์ให้นะคะ
อย่าลืมกดแชร์
อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง4คนที่ดูอยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมใครอยากได้ก็ทักแชทมาหาด้วยนะคะ รับกี่ขวดก็ทักแชทมานะ แชทเจเจ เจเจหมูกระทะค่ะ ค่ะทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะทั้ง4คนที่อยู่หนูอยู่นะก็ขอให้ดูคนดูเยอะๆเนาะเพราะหนูจะได้มีตังค์ไปโรงเรียนค่ะ อย่าลืมซื้อกันเยอะๆด้วยนะหนูก็จะได้มีตังค์ไปโรงเรียนเหมือนกันค่ะ ทุกคนใช้ดีจนอยู่ไม่อยู่เลยนะอย่าลืมซื้อกันด้วย ใครอยากได้ แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะ ดีที่สุดก็คือใช้ตัวนี้นะ นี่นะคะทุกคนใช้แบบก่อนหรือหลังไอ้นี่ก็ได้นะคะแต่งหน้าเนาะก็ตัวนี้ นะคะหรือจะใช้แทนครีมไปเลยก็ได้เนาะพี่ก็แต่งหน้านะคะทุกคน หนูก็แต่งหน้านะแต่ว่าหนูก็ใช้ตัวนี้ลองก่อนเหมือนกันค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะแล้วก็อย่าลืมซื้อกันเยอะๆด้วยค่ะ ค่ะทุกคนนี่เนาะ ค่ะทุกคนอย่าลืมซื้อกันเยอะๆนะ
เดี๋ยวพลอยใสต้องไปอ่านหนังสือแล้วค่ะ
เดี๋ยวพลอยใสก็ต้องไปอ่านหนังสือแล้วเนาะ
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเจอกันใหม่
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใครอยากได้กดไลค์กดแชร์
ค่ะใครอยากได้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันตอนเย็นประมาณ5 โมงแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ แป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กดบันทึกด้วยนะลูก